ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าวันนี้นะครับก็คือแบบว่าจะมานะครับก็คือแจกโค้ดแบบฟรีๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดแบบฟรีนะครับก็คือแบบว่ายังมีคนจำได้หรือเปล่าสำหรับกิจกรรมเมื่อวานที่พี่ให้โหวตหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับก็มีทางด้านของลูกซองเดดไอกับลูกซองม่วงนั่นเองนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เลยแบบว่าไปสรุปคะแนนมาแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็จะมาแจกในส่วนของฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าพี่จะรีวิวให้ทุกคนได้รู้ได้ดูละกันนะครับว่าของฟรีในเซิร์ฟมีอะไรบ้างนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับวันนี้ก็มีการแจกโค้ดในคลิปนะครับย้ำนะครับว่ามีการแจกโค้ดในคลิปและ หมายเลขที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับก็เป็นทางด้านของหมายเลขสองนี่นะครับหรือว่าลูกซองสีม่วงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับว่าเป็นลูกซองสองนัดสีม่วงนะครับใครที่แบบว่าอยากได้มันนานนะครับก็เตรียมตัวละกันนะครับคลิปนี้มีการแจกให้แบบฟรีๆสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือจะได้แน่นอนนะครับเพราะว่าพี่ไปทำโค้ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและคลิปนี้นะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเพราะว่าทาง Free Fire ก็มีการอัพกิจกรรมนะครับเนาะเข้ามาแบบเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่ามีให้เราได้เล่นแบบเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียบร้อยแน่นอนนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับสายฟรีก็คือแบบว่า ได้ของฟรีกลับบ้านแน่นอนนะครับทุกคนมาทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดเรามารีวิวกิจกรรมของฟรีแล้วก็ของใหม่กันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ๆนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีกิจกรรมตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมนะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับก็คืออยากได้นะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับและมีทั้งท่าทางเก่าและท่าทางใหม่นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางมันนานนะครับก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการสุ่มท่าทางให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับเพราะว่าอันนี้นะครับเราสามารถสุ่มฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับเนาะมาลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับว่าถ้าพี่มีหนึ่งครั้งนะครับเหมือนทุกคนและพี่จะได้หรือเปล่านะครับเนาะไม่ใช่เหมือนทุกคนนะครับก็คือเหมือนบางคนละกันนะครับเพราะว่าบางคนก็มีเพชรนะครับเนาะเพราะว่าอันนี้เป็นไอดีสำรองของพี่นะครับก็คือแบบว่าวันนี้พี่เติมเพชรมาแค่สามร้อยเพชรเท่านั้นนะครับมาดูแล้วกันนะครับว่าถ้าพี่มี งบน้อยๆนะครับเนาะพี่จะสามารถรับท่าทางแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรามีโอกาสพลาดนะครับเนาะได้โทเค็นแค่สองช่องเท่านั้นนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จัดไปเลยละกันนะครับ ทุกคนครั้งแรกนะครับเนาะจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับศูนย์เพชรนะครับ เพราะว่าเราสามารถเล่นฟรีได้หนึ่งครั้งนะครับ เรียบร้อยนะครับเนาะได้โทเค็นมาตามเคยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าได้เกลือเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็แต่เราก็ไม่ยอมแพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่าเรายังมีเพชรอยู่นะครับ ก็จะสุ่มละกันนะครับทีละสิบห้าเพชรนะครับ ก็จัดไปเลยละกันนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ อีกหนึ่งกล่องนะครับ ทุกคนโอ้โหเรียบร้อยนะครับเนาะได้มาแล้วในส่วนของโทเค็นนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรานะครับเนาะก็คือแบบว่ามีโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จัดไปอีกเลยละกันนะครับเนาะมาดูละกันนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ เรียบร้อยนะครับ ได้โทเค็นมาอีกหนึ่งอันนะครับเนาะก็ได้มาเยอะเลยนะครับสำหรับโทเค็นนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของมีดนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามามีชุดต่างๆนะครับมี skin นะครับมีชุดจ็อกเกอร์นะครับแล้วก็มีชุดในตำนานนะครับทุกคนแล้วก็มี skin ปืนเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า เอ็ม พี สี่สิบ นะครับเราก็สามารถสุ่มได้แล้วนะครับเพราะว่าอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแต่พี่สุ่มไปประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะครับเนาะในส่วนของเลข Lucky Royale นะครับก็ไม่มีแววที่จะออกมาเลยนะครับถ้าคนไหนคิดจะสุ่มก็คิดดูดีแล้วกันนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับสำหรับชุดฟรีก็มีการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาสุ่มได้เลยนะครับนี่นะครับพี่กำลังสุ่มอยู่ตอนนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่ามีชุดฟรีนะครับเนาะไม่ใช่ชุดฟรีนะครับถ้าคนไหนนะครับมีเหรียญเยอะนะครับก็มาสุ่มชุดฟรีได้ตรงนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้ก็เป็นทางด้านของชุดฟรีๆนะครับเนาะก็สามารถสุ่มได้ทุกคนสามารถสุ่มได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับถ้าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มนะครับเนาะก็มาสุ่มได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะเพราะว่าของฟรีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับก็มีทางด้านของรับบัตรสร้างห้องฟรีนะครับเนาะก็สี่ชั่วโมงเต็มๆนะครับแบบไม่จำกัดนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นกิจกรรมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าของฟรีจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่า สุดจัดเลยนะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางที่แบบว่าเราสามารถรับได้แบบฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สามารถไปเล่นได้ตรงนี้อีกนะครับทุกคนก็คือแบบว่ากิจกรรมก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมนะครับก็ยังสามารถไปเล่นได้อีกจุดหนึ่งนะครับเนาะก็เป็นจุดนี้นะครับเนาะก็อยู่ซ้ายล่างนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือเราจะได้ไปเก็บโทเค็นใน map นะครับเพื่อมาโหวตตรงนี้เพื่อรับของฟรีๆอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของฟรีก็มีเยอะแยะมากมายนะครับและบางคนก็ทำสำเร็จไปแล้วนะครับเพราะว่ามันง่ายๆนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับและเล่นไม่ได้ยากด้วยนะครับเนาะเล่นก็คือโคตรง่ายเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณเลยนะครับเนาะรับประกันเลยนะครับว่าทุกคนเล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะก็คือเราจะได้เคียวฟรีๆแล้วก็ได้ของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับแต่วันนี้พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาก็คือแบบว่าอันนี้นะครับเนาะแจกโค้ดให้นะครับเพราะว่าหมายเลขที่ชนะนะครับก็เป็นทางด้านของลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะที่ชนะในสัปดาห์นี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าขอประกาศตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะมาแจกลูกซองสีม่วงแบบฟรีๆนะครับก็คือหมายเลขสองชนะในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวพี่จะทำการแจกโค้ดให้แบบฟรีนะครับแต่พี่ขออธิบายโค้ดนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับก็คือถ้าคนไหนเอาไปใส่แล้วมันขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับเนาะคนนั้นก็ถือว่าได้โค้ดไปหรือว่าผู้โชคดีนะครับแต่ถ้าเอาไปใส่แล้วมันขึ้นว่านะครับก็คือโค้ดถูกใช้ไปแล้วนะครับเนาะอันนี้นะครับมีคนได้ไปแล้วนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่แบบว่าไม่สามารถแจกให้แบบทั่วถึงได้นะครับเนาะก็คือพี่จะพยายามแจกให้เยอะที่สุดนะครับเนาะเพราะว่าถ้าให้แจกเป็นพันคนวันเดียวพี่แจกให้ไม่ไหวจริงๆนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะแจกแบบนี้ให้ละกันนะครับเนาะใครเร็วใครได้ละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้ละกันนะครับเนาะ นี่เลยนะครับทุกคนตอนนี้นะครับพี่ก็ขึ้นโค้ดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะตอนนี้พี่ก็ขึ้นให้แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนะก็ถือว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้มันนานนะครับสำหรับโค้ดนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโค้ดนะครับเนาะตอนนี้ขึ้นให้แล้วนะครับรีบเอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับโค้ดนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่าออกมาดีแน่นอนใส่ได้แน่นอนนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่มาแจกโค้ดแบบนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนดูมาถึงจุดนี้นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับมาพูดถึงคนที่ไม่ได้โค้ดดีกว่านะครับเนาะพี่จะทำยังไงก็คือคนที่ไม่ได้โค้ดพี่ก็มีรางวัลปลอบใจให้นะครับถ้าคนไหนใส่โค้ดแล้วไม่ได้นะครับเนาะถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า หนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาท หรือว่า ห้าร้อย กว่าเพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆจากพี่เองนะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับน้องก็คือคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวทำการแจกให้นะครับแล้วพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับบ๊ายบาย